สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวัดแพร่มีทั้งหมด แปด อำเภอนะครับ จังหวัดแพร่มีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง อำเภอเมืองแพร่ มี ยี่สิบ ตำบลได้แก่ ตำบลในเวียง นาจักร น้ำชำ ป่าแดง ทุ่งโฮ้ง เหมืองหม้อ วังธง แม่หล่าย ห้วยม้า ป่าแมด บ้านถิ่น สวนเขื่อน วังหงส์ แม่คำมี ทุ่งกวาว ท่าข้าม แม่ยม ช่อแฮ ล่องฟอง และกาญจนา สอง อำเภอร้องกวาง มี สิบเอ็ด ตำบลได้แก่ ตำบลร้องกวาง ร้องเข็ม น้ำเลา บ้านเวียง ทุ่งศรี แม่ยางตาล แม่ยางฮ่อ ไผ่โทน ห้วยโลง แม่ทราย และแม่ยางล้อง สาม อำเภอลอง มี เก้า ตำบลได้แก่ ตำบลห้วยอ้อ บ้านปิน ต้าผาหมอก เวียงต้า ปากกลาง หัวทุ่ง ทุ่งแล้ง บ่อเหล็กลอง และแม่ปาน สี่ อำเภอสูงเม่น มี สิบสอง ตำบลได้แก่ ตำบลสูงเม่น น้ำชำ หัวฝาย ดอนมูล บ้านเหล่า บ้านกวาง บ้านปง บ้านกาด ล่องกาด สบสาย เวียงทอง และพระหลวง ห้า อำเภอเด่นชัย มี ห้า ตำบลได้แก่ ตำบลเด่นชัย แม่จั๊วะ ทรายย้อย ห้วยไร่ และปงป่าหวาย หก อำเภอสอง มี แปด ตำบลได้แก่ ตำบลบ้านหนุน บ้านกลาง ห้วยไม้ เตาปูน หัวเมือง สะเอียบ แดนชุมพล และทุ่งน้าว เจ็ด อำเภอวังชิ้น มี เจ็ด ตำบลได้แก่ ตำบลวังชิ้น สลอย แม่ป้า นาพูน แม่พุง ป่าสัก และแม่เกิง แปด อำเภอหนองม่วงไข่ มี หก ตำบลได้แก่ ตำบลแม่คำมี หนองม่วงไข่ น้ำลัด วังหลวง ตำหนักธรรม และทุ่งแค้ว ท่านผู้ชม อยู่อำเภอไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีครับ